สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Hero of Eternity เป็นเกมมือถือแนว Idle อาร์ พี จี จัดทีมเหล่าฮีโร่เทพมารสามก๊กของจีนนะครับผมเปิดใหม่ของทางค่าย X เจ็ด Game นะ ทาง X เจ็ด Game ผมได้ทำการแจกโค้ดไอเทม แล้วก็แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยนะครับผมแจกทุกวันนะ อ่าเราสามารถกดรับได้ที่สวัสดิการตรงนี้ครับมาที่คูปอง รายละเอียดการใช้งานเห็นไหมครับ ตรงนี้เลยเนาะสำหรับคูปองบัตรเติมเงินฟรีนะครับ เราสามารถใช้คูปองนะครับผม สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยซื้อพวกแพ็คเติมเงินต่างๆได้ทุกแพ็คนะทุกคนนะ อ่าสำหรับใครที่เป็นสายฟรีเล่นได้สบายๆครับผมสำหรับเกมนี้นะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay ครับ สำหรับเกมนี้จะเป็นแนว Idle อาร์ พี จี เนาะก็จะมีรางวัล Idle ให้เรากดรับตรงนี้กล่องสมบัติตรงนี้ครับ พอเรากดรับผมเราก็จะได้รับพวก อี เอ็กซ์ พี ทรัพยากรต่างๆนะครับผม มันจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับผมนะ ได้รับ พวกทรัพยากรต่างๆเยอะมากเนาะ อ่าแล้วก็เกมนี้ของผมเราสามารถ อ่าต่อสู้ไปเรื่อยๆเนาะอย่างเช่นของผมอยู่ที่ด่าน หนึ่งร้อยหกสิบสอง เนาะตรงนี้ดูได้ตามนี้เลยครับผม อ่าให้เรามาจัดทีมตรงนี้ครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมได้สูงสุด หก ตัวละครนะครับผมอ่าหน้าสามหลังสามเนาะ แล้วก็ธาตุของตัวละครก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ธาตุนะอ่ามีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม สายฟ้าแสงมืดแล้วก็ธาตุพิเศษนะครับผมนะ แล้วก็สายของตัวละครก็จะมี สายโจมตีกายภาพอ่าสายแท้งสายเวท แล้วก็สายซับนะผมหลักๆมีอยู่สี่สายเนาะ แล้วก็จะมีระบบ แพ้ทางชนะทางของธาตุต่างๆนะครับผมนะแล้วก็มีโบนัสนะครับถ้าเราจัดทีม ธาตุเดียวกันลงนะผมมันก็จะบวกโบนัส เอ ที เค เอช พี อ่า Critical Don อะไรพวกนี้เนาะถ้าเราจัดทีมนะทุกคนนะดูได้ตามนี้เลยครับ อ่ะแล้วก็จะมีอาวุธพิเศษนะตรงนี้มันจะช่วยเราโจมตีนะนะครับ อาวุธพิเศษของผมมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันเนาะอย่างเช่นขวานที่ผมใส่มันก็จะ ทำ damage เนาะ เอ ที เค นะผมให้กับทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อย่างอื่นมันจะมีพวก heal เลือดพวก สร้างโล่อะไรพวกนี้ให้เรานะครับผมนะอ่า พอเราจัดทีมเสร็จก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยครับผม อ่านี่ครับตัวละครเห็นไหมครับก็จะเป็นพวก เทพจีนต่างๆเนาะอานาจานะครับลิโป้จูล่งสามก๊กเนาะประมาณนี้เลยครับ ให้เรามากดต่อสู้ตรงนี้ครับ สำหรับระบบการต่อสู้ผมมันจะต่อสู้ให้เราอัตโนมัตินะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสองครับ สลับกันโจมตีประมาณนี้เลยครับผม ภาพสวยทุกคนนะเป็นแนวตั้งแนว Idle อาร์ พี จี นะผมอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับมีวูคองเนาะเห็นไหมครับ วูคองเทพมารต่างๆของจีนนะครับผม กราฟิกสวยงามอยู่นะ ทีมผมไม่มี heal นะทุกคนนะมีสาย damage ล้วนๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ พอเราชนะก็จะได้รับทรัพยากรต่างๆเนาะนะครับเราสามารถกด ด่านถัดไปได้เลยตรงนี้นะครับก็จะ ต่อสู้ให้เราอัตโนมัติเนาะนะครับผม ตรงนี้กดข้ามได้เลยนะถ้าใครไม่อยากดูเนาะประมาณนี้ครับ อ่าแล้วก็จะมีพวกระบบ dungeon ประจำวันอะไรพวกนี้เนาะ อ่าแล้วก็จะมีของรางวัลที่เราชนะตามด่านต่างๆเนาะอย่างเช่น ชนะถึงด่านสองร้อยมันก็จะแจกตัวละครเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีของรางวัลเนาะเห็นไหมครับสามารถกดรับได้เลยนะครับแจกตัวละครแจกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนาะสามารถกดรับได้เลยนะ เห็นไหมครับได้รับเยอะมากเนาะแล้วก็จะมีระบบส่ง quest เนาะเนี่ย ส่งตัวละครไปทำ quest นะครับผมแนะนำให้หา quest ที่มันเป็นพวกสีม่วงขึ้นไปเนาะ จะได้รับพวกของที่ดีมากเนาะสีม่วงสีทองนะพวกนี้นะ กดรับได้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูระบบตัวละครครับ มาดูอัลบั้มเลยเนาะ ตัวละครก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดเจ็ดธาตุเนาะนะครับธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมสายฟ้า แสงมืดแล้วก็ธาตุพิเศษนะครับผมนะ อ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ในธาตุน้ำก่อนเลยนะครับ ธาตุน้ำก็จะเป็น จูล่งเนาะตัวละครจากสามก๊กนะครับ แล้วก็อีกหลายๆตัวนะนะครับ โจโฉนะครับ หลายตัวนะครับผมนะ ธาตุไฟนะครับลิโป้ จากสามก๊กนะครับ หลายตัวนะบางตัวผมก็จำไม่ได้นะทุกคนนะ ธาตุลมนะครับ หลายตัวนะนี่ ธาตุสายฟ้านะครับ มีหลายตัวครับ ธาตุแสง อืม มาจากไซอิ๋วนะครับเนี่ย พระถังซัมจั๋งนะครับ ธาตุมืด ธาตุมืดก็จะเป็น อ่าวูคองเนาะ นะครับ วูคอง แล้วก็อีกหลายๆตัวนะครับผม ธาตุพิเศษก็นี่ครับธาตุพิเศษ นี่ เทพจีนต่างๆเนาะ ฟาโรห์ก็มา ดีไซน์ตัวละครสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร ที่ผมมีอยู่เนาะก็จะเป็นตัวละคร ที่ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะทุกคนนะแต่ก็พอเล่น พี วี อี ได้อยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูในการอัพตัวละครนะครับ ชูโลงแล้วกันนะ อ่าก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เราดูเนาะของตัวละครนะครับมีการใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดเกราะรองเท้า อ่า skill เนาะแนะนำนะผมถ้าตัวละครมีสี่ skill ขึ้นไปมันจะเก่งนะทุกคนนะ เก่งกว่าพวกตัวละครสาม skill นะครับผมอ่า จะมีให้เรากดอัพเลเวลตรงนี้เนาะอันนี้ผมอัพตันแล้วเนาะเลเวลหนึ่งร้อยนะถ้าตัวละครห้าดาว มันจะอัพได้แค่เลเวลหนึ่งร้อยนะ การอัพดาวตัวละครเนาะอัพดาวตัวละครก็กดเลือกได้เลยครับ ตัวละครห้าดาวมาแล้วครับกดเลือก นะครับนะครับ อัพดาวเป็น หนึ่งดาวม่วงหรือว่าหกดาวนั่นเองเนาะ นะ สามารถอัพเลเวลต่อได้นะครับ ในการใส่ rune เนาะ จะเป็นการใส่ rune ต่างๆนะครับ การใส่ เครื่องรางนะครับ การใส่อุปกรณ์เนาะประมาณนี้เลยครับผม อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของระบบกาชาปองเนาะตรงนี้ กาชาปองก็ มีทั้งหมดสามตู้นะตู้ทั่วไปเชิญเพื่อนตู้ขั้นสูงเนาะถ้าใครจะหาตัวละครห้าดาวนะผมแนะนำให้มาเปิดตู้นี้นะนะครับมันจะการันตี ตัวละครที่อยู่หน้าตู้เนาะ มาดู rate ในการออกเห็นไหมครับ ตามนี้เลยเนาะ rate การออกก็ประมาณนี้เลยนะครับผมจะมีทั้งหมด สี่ธาตุนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ ไป แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลยครับ อ่าห้าดาว โอ้ห้าดาวแค่ตัวเดียวนะ ประมาณนี้สำหรับเกมนี้ผมมีโค้ดไอเทมแจกนะครับผมให้เรามาที่รูปโปรไฟล์ครับมาที่คำสั่งตรงนี้ ก็จะขึ้นให้เรากรอกโค้ดเนาะโค้ดเราหาได้จากไหนตรงนี้ครับ มาที่สวัสดิการ มาที่รหัสของขวัญที่ถูกอ้างสิทธิ์ อ่ากดมาที่การป้อนข้อมูลที่สะดวกก็ขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะให้เรากดคัดลอกโค้ดตรงนี้ได้เลยครับผมมาวางที่ช่องตรงนี้ครับ กดวางได้เลยนะแล้วก็กดเติมโค้ดตรงนี้อันนี้ผมเติมไปแล้วเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเราใช้เนาะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษาเพิ่มความเร็วเกมนะครับแล้วก็ Booster วี พี เอ็น เนาะลองใช้ดูครับผม อ่าต่อไปผมจะสอนที่การใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีเนาะ ให้เราเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมได้เลยนะครับผมนะ อย่างเช่นผมจะเติมเป็นแพ็ค สามสิบหยวนตรงนี้เนาะนะครับ กดติ๊กเข้าไป ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เนาะนะครับมันก็จะใช้คูปองให้เราฟรีนะครับผม กดติ๊กตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็กด ยืนยันการชำระเงินครับ เรียบร้อยนะครับผม แค่นี้เองเนาะในการใช้คูปองบัตรเติมเงินฟรีนะ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยนะผมแจกทุกวันนะนะครับผมนะ มาใช้ดูนะครับแล้วก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆเนาะกิจกรรม ล็อกอินนะครับเจ็ดวงเจ็ดวันกิจเจ็ดวันอะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็ลองมาเล่นดูนะครับผมนะ อ่าระบบคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ลองมาเล่นดูครับผมนะเป็นเกม แนว Idle อาร์ พี จี จัดทีมเหล่าฮีโร่เทพมารจีนนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครสามก๊กเนาะ อ่าเปิดใหม่ของ X เจ็ด Game นะครับผม แจกคูปองบัตรเติมเงินฟรี สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยหรือว่า หนึ่งหมื่น หยวนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Hero of Eternity แล้วนะครับผมส่วนลดที่เราจะได้รับอ่านี่ครับส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เป็นแพ็คเติมเงินนะทุกแพ็คเลยนะครับผมแล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษ คูปองบัตรเติมเงินฟรี หนึ่งหมื่น หยวนหรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทไทยนะครับผม อ่าสามารถซื้อแพ็คเติมเงินได้ทุกแพ็คเลยนะ แล้วก็แจก gift code ทั้งหมดหก gift code ครับ ให้เรามากดดาวน์โหลดตรงคำว่า Open ตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดเสร็จทำการติดตั้งครับติดตั้งเสร็จกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ